สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับ ช่อง Borannakaln Channel หลังจากคลิปที่แล้วที่ได้แนะนำ พระมหามณเฑียรไป คลิปนี้ก็จะมาแนะนำอาคารต่างๆ ที่ อยู่ในเขตกำแพงวังนะครับ ก็จะมีอยู่ไม่กี่อาคารประมาณ สามสี่ อาคาร เพราะว่าคลิปก่อนก่อนหน้าที่จะมีคลิปพระมหามณเฑียรเนี่ย เราก็บอกว่าเราจะแนะนำอันนี้แต่เรายังไม่ได้แนะนำอาคารต่างๆ เราแนะนำพระมหามณเฑียรไปก่อนแล้ว เพราะว่าอาคารในพระมหามณเฑียรเยอะ เราก็เลยไม่ได้มาแนะนำอันนี้ คลิปนี้ก็เลยมาจะมาแนะนำ อา อาคารอื่นๆ ที่อยู่ในรั้วกำแพงวังณตอนนี้ นะครับ มาอาคารนี้ก่อนเลย อันนี้คือพระที่นั่งองค์แรกของวังเลย เป็นพระที่นั่งที่อยู่บนกำแพงวัง ระหว่างกำแพงวังเนี่ย เนี่ยจะอยู่อย่างนี้ เป็นพระที่นั่งโถง หลังคาซ้อนกันสามชั้น นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลย เป็นอาคาร เป็นพระที่นั่งองค์แรก ชื่อพระที่นั่งทิพยโสภา มีไว้ดูสำหรับ กระบวนทหาร ฝึกนะครับ แล้วก็ดูอะไรต่างๆที่จะใช้ตรงนี้ เป็นอยู่ที่เขตพระราชฐานชั้นหน้านะครับ อยู่ขั้นกำแพงเลย อ่า อยู่หน้าตรงนี้ก็จะเป็นป้อมศรีหนาถหรือลุก ก็จะตรงกันพอดี เวลาทหาร สวนสนามหรืออะไรก็จะใช้พระที่นั่งองค์นี้นะครับ ในการดู อ่ะ ไปที่อาคารหลังแรกของเมืองเราเลย อาคารหลังนี้เป็นอาคารหลังแรกของเมืองเรา นะครับ อ่า นี่เขียน นี่เขียนว่า สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือวันที่ก่อสร้างอาคารหลังนี้ อ่า เป็นอาคารที่รูปแบบ คล้ายๆรูปแบบตะวันตกนะครับ เป็นทรงแบบนี้คล้ายๆทรงโดมขึ้นไป อ่า ประมาณนี้ อาคารหลังไม่ใหญ่มาก เป็นอาคารหลังย่อมๆ อยู่ติดกับป้อมหารบุกกำลังนะครับ นี่เป็นอาคารแบบนี้เลย แล้วก็ไปดูกัน ข้างใน อาคารนี้เป็นอาคาร อ่า ผู้สำเร็จราชการนะครับ อาคารผู้สำเร็จราชการ ก็เป็นผู้สำเร็จราชการ นี่ คณะผู้สำเร็จราชการ กรมสมเด็จเจ้าพระยามหารักษ์ฤทธิเดช ก็คือท่านนี้ เป็นผู้สำเร็จราชการใหญ่เลย นะครับ และอันนี้ก็เป็น อ่า อีกท่านหนึ่งที่มีความสำคัญ อ่า ระหว่างที่เมืองเรายังไม่มีจักรพรรดิ นี่คือผู้สำเร็จราชการ คือเจ้าพญาวัชระราชเมธี นี่คืออีกคนหนึ่ง อ่า และอีกคนหนึ่งตรงนี้ก็คือหลวงชำนาญวิชัยรัตน์นะครับ ก็เป็น อ่า คณะผู้สำเร็จราชการเลยตรงนี้ อ่า เดี๋ยวขอนอนก่อนแป๊บนึง มันจะได้สว่างสว่างตอนเช้า จะได้ อ่า เห็นอะไรชัดเจน อ่ะ เราออกเลย อ่า นี่คืออาคารสำเร็จผู้สำเร็จราชการ อ่า ต่อมาก็จะไปที่อาคาร น่าจะมีแค่ <laughs> หลัง หลังนี้หลังสุดท้ายแล้ว เพราะว่าไม่ได้มีอาคารอะไรมากมายที่แนะนำไปก็เนี่ยพระมหามณเฑียรตรงนี้ ก็ได้แนะนำไปแล้ว เป็นไง ดูจากมุมนี้ สวยงามนะครับ มีพระทวาร มีอะไรเรียบร้อย อ่า อาคารนี้ก็จะเป็นอาคารอีกหลังหนึ่ง เป็นอาคารสีขาวล้วนเลย อ่า ชื่อว่า อ๋อ นี่คือกองพระราชพิธีและ อ่า เครื่องประกอบเกียรติยศ สิ่งของต่างๆก็จะเก็บไว้นี้ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรสักเท่าไหร่ หน้าต่างก็เป็นหน้าต่างเหล็ก อ่า อย่างนี้เลย ตรงนี้จะเป็นห้อง อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่อาคาร อาคารภายนอกก็มีแค่นี้แหละนะครับ ตอนนี้เรากำลังสร้าง เอ่อ พระอารามหลวงอยู่นะครับ แต่ก็ยัง ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ยังเหลืออาคารอีกสักประมาณ สองสาม หลัง แล้วก็ อ่า เหลือวิหารลาย อ่า เจดีย์ลายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่แล้วเสร็จ แต่ก็จะยัง อาจจะขอยัง ยังไม่เข้าไปรีวิวให้ดูนะครับ ก็จะ จะให้ชมประมาณนี้ก่อน ก็เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปให้ดูก็ได้ ให้ดูแค่หน่อยเดียว แต่จะไม่เข้าไปข้างใน อ่า เขตรั้วนะครับ นี่ครับ นี่คือพระอุโบสถ ยังมีข้างในอีกครับ เห็นไหมเนี่ย มีกำ นี่ มีระเบียงคดข้างใน เนี่ย เมื่อวานเพิ่งทำ อ่า ซุ้มเสมาเสร็จ อ่า เดี๋ยวให้ดูแค่นี้พอ อุ้ย ฝนตก อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ และคลิปต่อไปก็จะมา อ่า ถ้าพระอารามหลวงเสร็จแล้วก็จะมารีวิวมาอัปเดตให้ได้เห็นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ อ่า ช่อง Borannakaln Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ